สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้สายการเกษตรครับผมมีรถสีขาวเข้า <laughs> มีรถสีข้าวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสีขาวท่านโอ้จากไอ เรากับว่าถอง ครับผมเป็น รถคันนี้เป็นหกล้อนะครับผม อ่าตู้สีจัมโบ้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้หลานชายฟิลิปฟิลิปคนฝรั่งเศสคนนี้ไปสีข้าวนะครับช่วงนาปีไปมาได้ <laughs> อันนี้หลานชายนะครับผม อ่า โอ้ ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์จำหน่ายนะครับน่าจะเป็น ที่ขายตู้สีนะครับนี่ ใช้เหมาะสำหรับใช้ในการเกษตรนะครับเอาไปสีข้าว สีข้าวโพดแล้วสีข้าวโพดมันก็ไม่เหมาะนะครับเพราะว่าสีข้าวโพดมันต้องตู้ใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าสีได้นะครับสีได้ถ้าตู้สามพัดลมอย่างนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นหกฟุตนะครับสีได้ครับ หกฟุตจัมโบ้นะครับ อูกิตรดาซูเปอร์ไวไฟนะครับ อูต่อนะครับผม คือเราจะลองแต่เครื่องยนต์ขับนะครับเครื่องตู้สีเราจะไม่ลองนะครับ <laughs> จะไม่ได้สับเพลา ถ้าลองตู้สีมันต้องสับเพลาปั่นนะครับ แต่รถขับได้วิ่งได้นะครับน่ายเรื่องเดินนากันนะ เครื่องดีมากนะครับไม่มีไอเลยนะครับคันนี้ เออ โอ้แล่นแล่นแล่นไปพุ่นเลยไปกลับได้นี่ แล่นเพิ่นแล่นจ่อข้างนอกเออ เออ ใช้งานได้เลยนะครับผมคันนี้ เออ เป็นตู้สีเกษตรพัฒนาหกฟุตจัมโบ้นะครับ สภาพตู้สีก็โอเคใช้ได้นะครับ ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับสภาพตู้สีแต่ว่าสภาพเครื่องยนต์นี่ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลิบเปิดเบิ่งกันนะ เปิดว่าไงเดี๋ยวตัวนี้มันลอยแรงป่ะ ซี ดี สามสามป่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องนิสสันนะครับเป็น ซี ดี สามสาม นะครับนิสสันร้อยแรงนะครับได้เผาหัวมาได้ไม่ได้เผาหัวเลยป่ะโอ้ตัวนี้ไม่ได้เผาหัวเลยสตาร์ทติดดึงเลยนะครับ เร่งเร่งเร่งเพิ่งมาแล้ว โอเค ดูเครื่องนะครับ ไม่มีไอเลยนะครับผมเร่ง เร่ง เบา เบา คันเร่งข้างแล้วมาเนี่ย <laughs> โอเค เอาปิดเลยนะตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบนิสสันร้อยแรงนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์นิสสันคาร์บอนเลยนะครับผม อ่าคัสซี น่าจะเป็นคัสซีของ Isuzu L เผาจมนะครับ อ่า น่าจะเป็น Isuzu L เผาจมนะครับ ให้เราสถานการณ์นะครับผม ไม่ Isuzu L ก็ Toyota นะครับผมประมาณนี้ เอาคัสซีรถมาต่อเลยนะครับผม เป็นช่วงล่างหกล้อครับ หกล้อเป็นของ โตโยต้าโอ้รู้แล้วครับผมรถคันนี้ ดั้งเดิมเป็นหกล้อโตโยต้านะครับหกล้อโตโยต้ารุ่นเก่านะครับผมแล้วก็ ยกหัวยกกระบะออกแล้วก็วางเป็นตู้สีมานะครับ อ่าเพราะว่าคันหน้าช่วงล่างเป็นของโตโยต้าหมดนะครับ มีแหนบล่างแหนบบนนะครับรถคันนี้ รถคันนี้ต่อมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หัวตีเป็นหัวอีแตนมาเลยนะครับผม มีหลังคาบนด้วยนะครับกันแดดกันฝนได้นะครับแต่ว่ากันลมไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีกระจกหน้ากระจกข้างนะครับ กันได้แต่แดดแต่ฝนนะครับ ระบบพวงมาลัยก็คือธรรมดาแน่นอนนะครับส่วนมากไม่มีใครเอามาทำ power นะครับถ้าเป็นรถสีข้าวระบบเบรกเป็นลมดูดธรรมดานะครับ <laughs> เป็นเป็นหม้อลมดูดตัวบนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองขับเดินหน้าถอยหลังดูยาวๆหน่อยเด้ออ่าให้หลานชายขับให้ดู แต่ภาพยางหกเส้นไม่สวยนะครับแต่ว่ายางหน้าพอใช้ได้นะครับ อ้าววิวไปเลย จัมโบ้ไวไฟนะครับ อ่า ถอยหลัง ถอยหลังไปยาวๆเลยถอยหลังไปยาวๆเลย ยาวเลยยาวเลยยาวเลย โอเค เอาเดินหน้ามา อ่าเอกโอเค รถสีข้าวคันนี้ผมเปิดขายอยู่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถสีข้าวคันนี้ผมเปิดขายอยู่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็รบกวนโทรมาสอบถามผมได้นะครับผม เปิดขายอยู่ในราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับราคานี้ไม่แพงจริงๆนะครับ เออ ช่วงล่างก็เป็นหกล้อด้วยนะครับ เพราะว่าหกล้อมันจะ ไม่ค่อยจมเหมือนกับสี่ล้อนะครับถ้าสี่ล้อนี่ดินหน่อยนึงนี่ก็จมแล้วนะครับผม ถ้าเป็น หกล้อส่วนมากจะไม่ค่อยจมนะครับ แต่ว่าถามว่าจมได้ไหมจมได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็คือมันก็ดีกว่าสี่ล้อนะครับผมอ้าวต่อไปเรามาดูสภาพตู้สีกันครับ สภาพตู้สี ตัวนี้จะเป็น พัดลมสามตู้สีนะครับตัวนี้เป็นที่แท่น นั่งของคนป่อนข้าวนะครับ <laughs> มีรอยเชื่อมรอยตาม มีห้อยเสื่อมห้อยดำ หลายแล้วครับผมตู้สีก็ อ่าด้านล่างก็มีผุมีห้อยแต้มห้อยอย่างอยู่นะครับผมก็ถือว่าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ขยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยขยายมาแล้วนะครับ นะ ระบบสายพานยังครบทุกเส้นอยู่นะครับไม่มีเส้นไหนขาดนะครับตอนนี้ยังครบทุกเส้นอยู่เอาเดี๋ยวเรามาดูท่อแกบว่าสภาพท่อแกบจะเป็นยังไงนะครับสภาพดีไหม ท่อแกบก็คือไม่มีรอยขาดรอยผุรอย เชื่อมนะครับผมนะ เอออันนี้อาจจะเป็นรอยต่อมาจาก อู่เขาต่อมานะครับผมเนี่ย ตัวนี้เป็นตู้สีหกฟุตนะครับเกษตรพัฒนานะครับ ไวไฟนะครับผมอันนี้ ไอ้ไวไฟเนี่ยก็คือมันมันไม่เหมือนกับรถบรรทุกรถน้ำมันรถแก๊สนะครับไวไฟเป็นรุ่นของมันนะครับผม <laughs> อ่า เดี๋ยวต่อไปผมจะให้ช่างฟิลิปขับเข้าไปจอดที่เดิมนะครับอ่าไป สภาพตู้สีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านล่าง โอ้ด้านล่างตัวตัวข้าวออกก็คือผุแล้วนะครับผมถ้าจะไปสีข้าวเนี่ยคือต้องได้ซ่อมนะครับด้านล่างเห็นไหมมีรอยผ่า ผ่าเต็บติดเต็มเลยครับผมเนี่ย รอยผ่าเต็บติดเต็มเลยเอาต้องได้ซ่อมฐานล่างนะครับ ก็รถเก่าใช้งานมานะครับผม ไปนาย เอาไปจอดที่เก่า จอดที่เก่าเราจังถอดแบตมาไว้นะโอเค ตอนนี้กำลัง พาทีมงานไปจัดสวนบ้านอยู่นะครับผม เทพื้นทางเข้าจาก พื้นที่ร้านแล้วก็พื้นที่บ้านชนกันแล้วนะครับ อ่า รถสีข้าวคันนี้เป็นคัสซีหกล้อโตโยต้านะครับเฟืองท้ายก็โตโยต้านะครับมีแหนบบนล่างนะครับแล้วก็คันหน้าเป็นของโตโยต้าระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับ อ่าคัสซีหกล้อโตโยต้าเลยแล้วก็วางเครื่องเป็นเครื่องนิสสันสี่สูบร้อยแรงมานะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์นิสสัน คาร์บอนนะครับผมเป็นตู้สีหกฟุต จัมโบ้เกษตรพัฒนานะครับต่อมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คันนี้ผมเปิดขายอยู่ในราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาวินเชียงกงซื้อขายทั่วไทยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ